เกณฑ์หมู่ครัวจะกดก็กดแล้วแต่นะ
มึงจะมีตัวใด ด่า
อ้าวจะว่าชัวร์มันก็ยังแต่แนวดี จะว่าแนวใด
โจหมดบ้านคอยตั้งโจบ่มีหยังดี
โอ้ย สบายดีหมู่ครูมื้อนี้มาพบมาพ้อกับข้าพเจ้าอีกแล้วในรายการกำพากินเนาะมื้อนี้เฮาสิ มากินเมนูอ่าก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งอันที่เฮาไปตึกเอามื้อนั่นแหละ เอา ฉันซะเอา กิน อืมอิ่มแล้วเนาะสำนักก็เอา ผักกับก็มีอันยอดใบกระถินอ่อนเนาะแล้วก็มะกระถิน มะกระถินอ่อน แล้วก็ผักบัวละพา มักแตง มักเผ็ดกัดเอามักเผ็ดกัน
เออบ่ได้เอาโบงมาอันนี้ปันคำนั่นหนึ่ง
ให้กูยำป้อนอีกบ่ ดีเอ้ย
มึงกูบอก
ไว้ประทายนอก เตรียมเครื่องเมียงมันแล้วฝนตกห่ำโอ้โหหอบเข้ามาในอีก ฝ่าพ้นชั่วมือนี่ ว่าเลยฮอดฤดูกาลมันเนาะ เป็นได้เด้ทาง ผู้เบิ่งผู้ชมนี่ดำไห้ดำนาแล้วบ่ อยู่เพียงฝนตกโอ้ยอยากคู่มือผู้ใด อยู่เพียงบ่ได้บ่ได้เฮ็ดไห้เฮ็ดนาแล้ว แต่ว่าปลูกผักขาย ปลูกผักปลูกมะเขือ มักอะไรนอนมักแต่งเป็นแทงโตปาดอยู่กับบ่กิน
มักกัด
อืมกัดแม่งเผ็ด
เฮากองหนาก็ใช่วะ
อืม ไปเจียว กูมันรอให้ได้ก็รออยู่มันยังค่ำมาแล้ว
One eternity later.
มันกระทินมันกระทินอ่อนกับ หาเด็ดเอาแถวนี่บ่ได้อึดหมู่โหย หอยยำพลแหละ ลูกชลายอยู่ ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อมาคุยขอให้ถึกเลขสามโตว่าซั่นซะสี่โตห้าโตหกโตบ่บานครับเลขนะเลขหกโตนะขอให้มานกดไลค์กดแชร์ก่อนได้มันบ่ประมาณอืมคักเลยเว้ย
ถือเด็กหกโตพี่น้องไล่แล้ว
อืมเออแน่เด้อไปถือก็ได้พอได้ไปแจม
มาแล้วบุญคุณแต่ชาติปางก้อนก็เล่ามาแล้วยันไปได้เงิน
อืมนี่แหละวิถีชีวิตคนเฮามันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะตอนบ่มียางข้ามบัดตอนมีแล้วโอ้ว
ทางที่ดีถือเลขสี่ร้อยล้านเอาไปลงทุนกับดินกับงัวควายดีสุด
หืมงัวก็เป็นโรคตายห่ามาเลย <laughs> มึงเรื่องงัวกับงัว
อ่ะงบโลกก็ไปซื้อดินเออหาปีข้างหากำไรได้เด้
เอ้ยหัวธุรกิจใหญ่เอ้ย
อืมเอ๊ะแต่เก่าสาวคูณสามมีแต่อันหมื่นสองหมื่นหนึ่งสองแสน
ยังเก่าคุณชาวดินนะอืม
ไอ้เหี้ยกันมือหาลงถึงบางกวางให้มันมันคุณจะสิ
โยมันเริ่มพัฒนายังมากระแพงแล้วเนาะมึงกูเกิดจะเบิ่งคอเมียแล้วเนาะตะกี้เพียงรุ่นอีพ่ออีแม่เฮาสิ้นพื้นแพรว่าเงินห้าสิบพันมันตอกเพื่อนนี่
หาสิบพันเนาะรุ่นไม่เท่าหาสิบกีบ
ห้าสิบล้านร้อยล้านว่ากันไปว่าซั่นนะแล้วแต่ฐานะยุคมันเปลี่ยนเนาะมากูยังมันก็เปลี่ยนตามโลกโซเชียลคือกันอยู่กับความเป็นจริงหั่นนี่ดีสุด ขนาดอยู่กับเมียนี่ก็พ่ออยากตายเลยแต่ละมือ
โลกโซเชียล ยวน
อยู่กับเมียนี่ตะกี้นั่นใส่เอาใส่เอาเออตอนนั้นเอากันใหม่ๆเนี่ยโอ้ยเอ่ยปากใส่พัวกันยากบัดพอฮอดปีสองปีแล้วเนาะใส่เอาใส่เอาบัดปีที่สามที่สี่แล้วมันมันมันมีแต่ใส่เนาะมันบ่เอาจากเถื่ออีแต่ดับแต่วาย
เยี่ยม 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 เพราะว่าผู้หญิงฉลาดต้องแบบนี้แหละ
ลายมือก็จะเอาคอนตอกตอกงอนมันแกหมกป่าอะไรมันน่ากินนะเห็นแล้วอ่า
ว่าเรื่องโลกโซเชียลมาแต่แต่เอากับเจ้ามานี่
อ่ะ
ปกติคอยบ่เคยมีคนด่าไลฟ์สดไลฟ์สดรถจักมาแต่ใส่บูขี้ดาวประแดะยังด่าเอาด่าเอาเฮ็ดคือกูไปฆ่าพ่อบ่ตายนี่แหละ
และ
บุญขึ้นมาประแดะยังด่าเอาด่าเอาด่าคือไปหาพ่อเขาตาย
อ่า
บางคนจะชั้นห้าพิมพ์มาดินะ
ก็จะอ่านเฮ้ย
เก็บกดมามาลงเสมือ
โอ้ยยำลีนเองเหรอ
กินไหม
โอ้ยแสบอีหลีบ่จมบัดนึงนี่แควอยากล้นบ่ห่วยเออไกลได้ตบเมียโชกล่องเออ เอฟ ซี เขียนมาลายแล้วนะ
กัดที่คอยเฮดจีเลย
ห่วยยาเออ
ยายยังชมพูโพบุรีกับไปห้ามือ
โอ้ย
นะ
หามันได้เถอะทั้งรอทั้งเก่งคือคนจะโพสแม่ว่าจะโพสแม่ว่าป้าพัวนี่ชาวชำนอนนี่โอ้ยจริงกังจริงกังมาเลยเลย
ห้าเบอร์ โอ้ขอกติมาแต่ว่าบุกพูดแล้วทำชาทำหน่อยคอยผู้เบ้าเท้าผู้คนมัก
เฮ้ย
มันงั้นผู้ชายทำหน่อย
เอามาเมียนขี้เมียนเหี่ยวเขาบอกผู้บ่าวเฒ่าลังคดกระโจอยู่
ผู้ชายทำหน่อยเอามาอย่างเอามาเป็นลูก
เออเอามาเลี้ยงมันใหญ่ก็มันไปหาเงินมาเลี้ยงเฮาห่าน
โอเค
ผู้เฒ่าเพียงสิได้กินแห้งบ่
บ่ได้กินแหงกูได้มรดก
เฮ้ย
อ่า
เฮ็ดคือเขาสิบ่มีลูกมีเต้าเด้ผู้บ่าวเฒ่า
บ่มีก็ยาแล้ว
ได้ดินตอนชำ
เจ้าเห็นไผอับเมเมอร์แล้วก็ส่งลูกแน่นะเอาเมเมอร์แล้วก็ป้าเลยโอ้ยนี่แหละใช้ผู้ชายเหรอบ่เห็นกล้ายังก็ตอนนี้ก็หาว่าโอ้ย
โย เหมือนยังขาผู้อยู่ในกอผู้ใต้ทุกข์เพียงมาขุดใส่อันก้อยกุ้งอยู่
ว้า
ชำนี้แล้วมาคุยว่าอะไรอย่างห่าง
ว้าวค่ะของคนบอก
คนเฮามันก็ต้องมีซัวต้องยิงซ้ายมันก็คือกันหาแล้วว่ามาเลย
บ่ตอนนี้มันโชว์
ซัวเพียงอ้าว
โชว์
ซัวว่าได้
โชว์มัน
ซัวหมดยังแต่แนวดีเนาะซัวหมดเลย
ดีจะตา
อ้าวจะว่าซัวหมดก็ยังแต่แนวดีจะว่าแนวได้
โชว์หมดบางคนนะคือโชว์บ่มีอย่างดี
อืม อย่างนั้นเจ้ามันกรณีนี้มันก็แปลได้หลายทางเนาะคำว่าซัวหมดคือเขาหมดเขาหมดยังแต่เขายังอ่าดีเอ้ยอ้าวมาโคชำเนียนแล้วเนาะบอกอะไร
เขาหมดก็เขาหมดแหละ
ไว้กินอิ่มระยะได้มันบ่ได้โมโหได้เด้อไว้ติบข้าวน้อยข้าเมียได้เด้อจะหน่อยอ้าวโมโคชำเนียนเนาะพอหอมปากคำคอเนาะเมื่อนี้ก็ได้บ่ได้มีหยังดอกคลิปมาลองจองใจไปว่าสิแหละ
คือพี่บ่า
มันบ่มีแนวลงเนาะอืมจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อสาธุครับเป็นกำลังใจว่าซั่นซะเมื่อไปก็อนาคตข้างหน้าเฮาก็สิมีแผน
วันทูที่
เฮ็ด เฮ็ดคลิปตลก
เฮ็ดเฮ็ดพี่ซัง
เฮ็ดแม่เฮ็ดแม่น้อยเฮ็ดแม่น้อย
เฮ็ดไปได้คลิปตลก เฮ็ดไปได้ไม่น้อยนะ
อืม
มึงสินี่กูไปในได้เอา
เนาะ อย่าชอดแม่สิว่าเป็นคลิปนี่
กูจะว่าเอา
ตลอดสำเนียงเนาะ
มึงอย่ามึงเฮ็ดหยังมึงยังมีไม่น้อยมึงยังมีตัวใด
อ่าสิอยู่อาเกนหมู่ครูอยากกดก็กดแล้วแต่เนาะเออเอาตามสบายเนาะหมู่ครูเอ้ย
เมื่อว่ายังมีไม่น้อยมึงยังมีอะไรเอามึงสินี่กูไปในได้เอา
อ้าวขอกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เนาะขอความขอบใจหมู่ครูชีอยู่อาเกนโอ้ย
บ้า